ครับสวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับช่อง YouTube ของผมนะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาที่สะพานโบราณนะครับซึ่งสะพานโบราณเนี้ยก็เรียกว่าสะพานเรือกนะครับเป็นตัวรอเรือนะครับซึ่งอยู่ในคลองท่อนะครับก็ถือว่าเป็นสะพานโบราณนะครับซึ่งสะพานเนี้ยครับทุกคนก็อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับผมอ่าสะพานเนี้ยก็จะมีนะครับแม่น้ำเนี่ยเป็นอ่าบ่อนะครับล้อมรอบนะครับให้บรรยากาศที่สดชื่นแล้วก็งดงามมากนะครับผมทุกคนอ่าสมัยก่อนเนี่ยผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้รับการบูรณะนะครับ ตอนนี้ได้รับการบูรณะแล้วนะครับ เมื่อประมาณปีก่อนครับจากกรมศิลปากรนะครับอ่าสะพานเนี้ยก็จะอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งก็จะติดกับถนนนะครับ แล้วก็มีทางลงมานะครับ จะมีถนนลงมานะครับ ซึ่งอยู่เส้นหลังของโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรีนะครับ ทุกคน มีความเขียวขจีแล้วก็สวยงามมากครับทุกคน เดี๋ยวผมลองพาทุกคนนะครับ เข้าไปเดินดูที่สะพานในส่วนนี้นะครับ มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นสูงนะครับทุกคน ส่วนมากก็จะเป็นต้นโพนะครับ แล้วก็เป็นรอยที่บูรณะปรับปรุงจนสวยงามนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับก็จะเรียกว่าอ่าเดี๋ยวเรามาดูป้ายครับทุกคนสำหรับในส่วนนี้ครับทุกคนก็จะเรียกว่าคลองท่อนะครับ หรือในวงเล็บเขาบอกว่าเป็นสะพานเลือกนะครับ ตัวรอเรือนะครับ ซึ่งสร้างในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ สร้างเมื่อพศสองสองศูนย์แปดนะครับ ถึงสองสองสองศูนย์ก็น่าจะประมาณสามร้อยกว่าปีได้ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างๆครับ เพราะว่าบรรยากาศตรงสะพานข้างๆอะครับทุกคน มีรากต้นโพขึ้นปกคลุมครับ เนี่ยครับทุกคน ในฝั่งของตัวสะพานนะครับทุกคนก็จะมีอ่าเป็นรากของต้นไม้ครับทุกคนเป็นรากของต้นโพครับทุกคนซึ่งแบบเกาะตัวสะพานแน่นเลยครับมีประมาณหนึ่ง สองประมาณห้าต้นนะครับเนี่ยคือแบบให้บรรยากาศที่แบบเก่าขลังแล้วก็คลาสสิกมากเลยครับเป็นรากต้นโพยึดเกาะตรงสะพานโบราณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ทางส่วนของตัวสะพานนะครับทุกคนก็จะมีช่องนะครับซึ่งสมัยก่อนนะครับทุกคนก็ใช้ในการอ่าเขาเรียกอะไรล่ะแล่นเรือพายเรือก็จะผ่านทางส่วนนี้ครับเอ่อในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับซึ่งสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็เป็นเจ้าเมืองของอ่าจังหวัดลพบุรีบ้านเรานะครับทุกคนเดี๋ยวผมนะครับจะพาทุกคนนะครับขึ้นไปดูในตัวสะพานนะครับแต่ว่ารอบๆสะพานเนี่ยมีบัวเยอะมากครับตอนนี้บัวเขียวมากครับทุกคนถ้าสมมุติว่าเอ่อมีดอกบัวเนี่ยผลิออกมาสะพรั่งเนี่ยน่าจะแบบสดชื่นแล้วก็อันซีนกว่านี้ครับทุกคนเนี่ยครับต้นไม้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับเดี๋ยวผมลองพาทุกคนนะครับขึ้นไปที่สะพานโบราณแห่งนี้นะครับเป็นสะพานเลือกนะครับซึ่งอยู่ที่คลองท่อนะครับอ่าเห็นแวบๆก็จะมีพระพุทธรูปนะครับเดี๋ยวเราลองขึ้นไปครับสะพานในส่วนนี้นะครับก็จะอยู่ อ่าแวดล้อมไปด้วยชุมชนนะครับ ก็จะมีชุมชนนะครับ ทุกคนอยู่บริเวณเนี้ย ซึ่งก็จะมีบ้านปลูกไว้นะครับ แล้วก็มีคนมาอ่าพักอยู่แถวนี้นะครับผมอ่าในส่วนของตัวสะพานนะครับ ทุกคนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ผมเคยมาแล้วครับ สมัยก่อนครั้งหนึ่งแต่ว่าสมัยก่อนครั้งหนึ่งเนี่ยอ่าในส่วนของตัวสะพานเนี่ยครับ ทุกคนก็จะมีบ้านเนี่ยปลูกครอบ ทางตัวสะพานใกล้ๆนี้อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้รื้อออกไปแล้ว แล้วก็กรมศิลปากรก็ได้เข้ามาบูรณะสะพานนี้จนสวยงามถึงปัจจุบันเนี่ยครับทุกคนอ่ะ ก่อนทางขึ้นก็จะมีราวสะพานนะครับ แต่ว่า ทางช่วงราวสะพานนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นอิฐใหม่ครับยังเป็นอิฐใหม่แล้วก็มีผสมผสานกับอิฐเก่า ซึ่งเป็นตัวเดิมนะครับทุกคน แต่ว่าสมัยก่อนที่มาเนี่ยสะพานเนี่ยไม่ได้ยาวขนาดนี้ครับ ก็ ตอนนี้ได้รับการบูรณะ แล้วก็มีการใช้อิฐใหม่ต่อเติมจนสะพานเนี่ย ยาวไปขึ้นจนเกือบจะถึงฝั่งนู้นนะครับทุกคนเนี่ยครับตรงนี้ก็จะมีต้นโพนะครับเป็นทางเข้านะครับ ซึ่งเราผ่านมาแล้วเมื่อกี้นี้ เราเดินเข้ามาสักพักนะครับ ทุกคน ก็จะเจอกับพระพุทธรูปนะครับ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยครับ เขียนว่าเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับ ทุกคน เป็นหลวงพ่อทันใจครับ ก็คือเป็นที่ไหว้สักการะแล้วก็ ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านที่อยู่ที่ชุมชนเนี่ยครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับ ทุกคนแล้วก็จะอยู่ ร่มเงาของต้นโพครับ ให้ความรู้สึก ขลังนะครับ แล้วก็ มาสักการะบูชาได้นะครับ ที่สะพานแห่งนี้นะครับ ส่วนตัวสะพานนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปนะครับทางขึ้นสะพานก็จะมีต้นโพนะครับ สองต้นนะครับ อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ จะมีกระดานไม้ครับทุกคน จะมีกระดานไม้นะครับ ซึ่ง เป็นทางลอดนะครับ เป็นเป็นเป็นทางลอดที่สามารถให้ให้เรือครับเนี่ยครับ เป็นทางลอดที่สามารถให้เรือเนี่ยแล่นได้นะครับ ตอนนี้ก็เราก็สามารถเดินขึ้นไปได้ครับ เดินขึ้นมาได้ก็จะเจอต้นโพที่เราเจอรากไม้เมื่อกี้ครับทุกคนสองฝั่ง แต่ว่าทางฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นอิฐใหม่ครับ ซึ่งมาทำการบูรณะ ส่วนทางด้านขวาส่วนด้วยส่วนทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นอิฐเก่าเก่าเลยแหละ เก่ามากยังยังแบบ ยังยังดูแบบเก่าๆโบราณอยู่ครับ เนี่ยครับทุกคนรากอะครับโห รากยัง น่าจะหลายปีมากๆครับรากเนี่ยยึดเกาะ ที่ตัวสะพานนะครับ เป็นอิฐของตัวสะพานแน่นเลยครับทุกคน รากเยอะมากแล้วก็ มองด้านนี้ก็จะเห็นวิวครับโหนี่ สุดยอดเป็นวิวแบบต้นโพขนาบแล้วก็เห็นดอกบัวเห็นอ่าน้ำเห็นคลองครับ ตรงนี้ครับก็จะสวยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับก็จะเป็นค่ายทหารนะครับ เห็นเป็นตึกสีส้มๆก็จะเป็นค่ายทหาร เนี่ยครับตัวสะพานก็ทอดไปเกือบถึงอีกฝั่งหนึ่งครับทุกคนส่วนทางขวาก็จะใกล้ใกล้กับถนนใหญ่ครับ ซึ่งมีรถนะครับขับผ่านมานะครับ แล้วก็มีต้น อ่าต้นไม้ต้นใหญ่สวยงามมากครับวิวฝั่งเนี้ยฝั่งขวาก็ดีนะครับเพราะมีต้นไม้ใหญ่วิวฝั่งซ้ายก็ดีครับเพราะว่าเห็นบัวเต็มไปหมดเลยครับทุกคนถ้าดอกออกเนี่ยสะพรั่งแน่นอนแล้วก็เดินมาฝั่งเนี้ยครับทุกคนก็จะ เจอกับอ่า บัวอีกแล้วครับ บัวล้อมรอบเลยครับน้ำก็ล้อมรอบนะครับทุกคนคือถ้ามาตอนเย็นนะผมว่าน่าจะแบบสดชื่นมากอะเพราะว่าตอนนี้ลมลมเย็นมากครับแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่เนาะแล้วก็ได้กลิ่นไอของดอกบัวของน้ำอะครับให้ความรู้สึกสดชื่นฉะนั้นเย็นๆนะครับเอ่อ สามารถมานั่งเอ่อพักผ่อนหย่อนใจเพราะว่าทางชุมชนเขาก็ทำเป็นทางเดินถนนวิ่งให้ครับก็สามารถมาซึมซับอ่าบรรยากาศที่ทำให้ร่างกายของเราสดชื่น fresh แล้วก็ relax ได้ครับทุกคนเนี่ยครับ เห็นเป็นต้นไม้ต้นใหญ่เยอะเลยครับแล้วก็สะพานทอดยาวเลยครับทุกคนโอเคครับเอ่อใครผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะมาเที่ยวมาพักผ่อนมาถ่ายรูปนะครับเก็บบรรยากาศเก่าๆนะครับที่อ่าสะพานโบราณหรือเขาเรียกว่าสะพานเรือกนะครับตัวรอเรือนะครับที่บริเวณคลองท่อนะครับอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับผมก็คือสร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งเป็นเจ้าเมืองของจังหวัดลพบุรีครับส่วนสถานที่นะครับก็จะอยู่เส้นหลังของโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรีนะครับก็จะมีทางเนี่ยเป็นเนินลงมาแล้วก็จะถึงเลยครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ามีชุมชนอยู่ครับแวดล้อมด้วยชุมชนแล้วก็เป็นค่ายทหารครับทุกคน โอเคครับทุกคนผมก็อ่าขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามคลิปของผมทุกคลิปนะครับก็จะพยายามทำต่อไปนะครับเอ่อช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อผมมีคลิปดีๆก็จะลงมาใหม่ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับแล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับทุกคนขอบคุณจริงๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย